ไม่มีชื่อเพลงมันเป็น บททา จันทีหาครับบททา
ทาทา
มันเตียวมันเตียวร่วมเก่ง
บททาคือ คำสอนของคนปากกยอครับหมายถึงว่าเป็นคำสอนครับ
ใจตุ๊ก
หมายถึงว่า
เอ๊ะเรายังไม่รู้จักชื่อกันเลยเนี่ย
<laughs> ผมชื่ออนันต์ครับ
อันนั้นนี่
ครับผม
เอแมลงเพลง
อ๋ออย่างนั้นนะครับ
อ๋อฉันแบบนี้
ยินดีได้รู้จักครับผม <laughs> เออ
โอ้ได้ยิน
เดี๋ยววันหลังครูเอจะมาสอนที่โรงเรียนนี้นะ
ครับผม
สอนนักเรียน
นี่เราทักทายกันด้วย เนาะ
ครับผม
ไม่รู้จะคุยอะไรกันนะ
ครับก็วันนี้เป็นวันดีครับที่นี่เป็น อะไรอะครับเป็นที่ ผมเรียกพิพิธภัณฑ์มีชีวิตของชนเผ่าปากกยอ ของชนเผ่าทุกชนเผ่าในแม่แจ่มเนาะ ในแม่แจ่มนี้มี4ชนเผ่าก็คือ
เออ
หลังแรกเนี่ยเผ่าลัวหรือละวาหรือละเวือครับเผ่า เขาเรียกกันที่เรียกสุภาพก็คือละเวือนะครับ
อืม
แล้วก็ เผ่า หลังที่สองเป็นกะเหรี่ยงสกอร์นะครับไม่แจ่มมีกะเหรี่ยงสกอร์หรือปากกยอ
โอ้
อย่างเดียวนะครับ
คุณนั่งตรงนี้ก็ได้
โอ้โห
ครับ
จะได้มี
ครับ
เรื่องเล่าเลยนะมันเรื่องเล่า
เรื่องเล่าเลย story
แหม
แต่มาเป็น professor
ครับไม่แจ่มจะมีปากกยอแต่ว่าโรงเรียนเรา มีกะเหรี่ยงโปหรือโพรงด้วยคำว่าปากกยอแปลว่าคนที่ง่ายคนที่เรียบง่ายผมแปลว่าคนที่พอเพียง <laughs> ครับผมคนที่พอเพียงแปลว่าปากกยอไม่ว่าคำว่าโพรงก็เหมือนกันครับโพรงก็จะมีตั้งแต่ห่อตุ่มก๋อยลงไปจนถึงเมืองกาญจะมีโพรงเยอะนะครับแล้วก็เผ่าที่3ก็คือเผ่ามงแต่มงเราสร้างเป็นบ้านดินเมื่อก่อนก็เป็นบ้านดินนะครับแล้วก็เผ่าที่4ก็คือคนพื้น แต่จริงๆแล้วในแม่แจ่มมีคนปากกยอ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับมีมากกว่าคนพื้นเมืองพื้นเมืองมีแค่20เองครับ ครับแล้วก็มีคนนอกนั้นก็มีมงแล้วก็น้อยสุดก็คือเผ่าละวา
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยๆขยับไปกันไปแล้วหน่อยมันแบบมันไม่ออกแบบนะไม่ได้ออกแบบนะ <laughs> ระหว่าง เล่นกีตาร์ก็คือ ความเป็น เราเรียกว่าสากล ท้าทายกันด้วยบทเพลง
เพลงดั้งเดิมเนาะที่ บรรพบุรุษได้สอนเราว่า อยู่กับป่าต้องรักษาป่าอยู่กับน้ำอยู่กับน้ำ ต้องรักษาน้ำอย่างเงี้ยครับ
อืม
<coughs> เนาะ เชิญรับชม กันนะครับ <laughs> ครับผม
เดี๋ยวผมจะขยับตามกันแล้วกัน
เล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 